TrueMoney Mission Possible ภารกิจนี้ต้องรอด เฮ้ย
เอ้ย มาผมช่วยถือ
อะไรอ่ะ เสื้อเหรอ เฮ้ย ผ้ากันเปื้อนว่ะ
ภารกิจวันนี้คือเสิร์ฟรักเสิร์ฟบุญนะครับ
เสิร์ฟรักเสิร์ฟบุญ
เสิร์ฟรักเสิร์ฟบุญ ปรากฏการณ์ใหม่เพิ่มสุขลูกค้าทรู
5 จานนี้ 5 4 20 20,000 บาทค่ะ
5 จานนี้
ลิลลี่
5 สี
นะลิลลี่อ่ะกะรวยกันไปเลย
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ TrueMoney Mission Possible ภารกิจนี้ต้องรอด รายการที่จะพาคุณไปพบกับการทำภารกิจสุด challenge ของเหล่าอินฟลูเอนเซอร์มากมาย งานนี้พวกเขาจะรอดหรือจะร่วงไปชมกันเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ผมท็อปครับผม
ผมปอนนะครับ
วันนี้นะฮะขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ TrueMoney Mission Possible
หรือว่ารายการชื่อว่า
เฮ้ย สคริปต์ตรงนี้เราต้องจำมาปอน
อ๋อ
ภารกิจนี้ต้องรอด
ภารกิจนี้ต้องรอดนะครับ
ซึ่ง episode นี้นะครับก็เป็น episode ที่ 6 แล้ว เราสองคนก็อยู่ที่ True Digital Park
ครับ
นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยภารกิจของเราเนี่ยจะเป็นอะไร ซึ่งจะมีแบบพวกการลงโทษอะไรอย่างนี้ไหม
ภารกิจอะไรเดี๋ยวมาลุ้นกัน แต่ตอนนี้ให้ทั้งสองคนอัปเดตชีวิตกันหน่อยว่าตอนนี้มีผลงานอะไรกันบ้าง
ครับ เรื่องผลงานนี่ต้องเป็นผมก่อนเลย
โอเคครับ
นะฮะเพลงไม่มีนะครับผม อัลบั้มไม่มีนะฮะส่วนมากก็เป็นพิธีกรแบบนี้แหละใช่ไม่ว่าจะเป็นรายการทีวีหรือว่าอีเวนต์ออฟไลน์ต่างๆ
ครับผมแวะไปเรื่อยๆ
ก็ ใช่ครับผมปอนะฮะอุ้ยงานเยอะคนนี้งานเยอะพูดไปไอ้น้องพูดไป
ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะฮะ ก็เดี๋ยวรอติดตามกันได้ทาง IG นะครับ ก็เดี๋ยวปีหน้าจะมีอะไรก็เดี๋ยวรอบอกกันนะครับ
เรื่องผลงานของเราอย่าไปสนใจ
อย่าไปสนใจ
สนใจแค่ว่าวันนี้เรามาทำอะไรดีกว่า
ทำอะไรครับสรุปทำอะไร
ทำอะไรฮะ
อยู่ในนี้แล้วครับ
เฮ้ย TrueMoney Mission Possible ภารกิจนี้ต้องรอดเฮ้ย
เอ้ย มาผมช่วยถือ
อะไรอ่ะ เสื้อเหรอ เฮ้ย ผ้ากันเปื้อนว่ะ
ภารกิจวันนี้คือเสิร์ฟรักเสิร์ฟบุญนะครับ
เสิร์ฟรักเสิร์ฟบุญ
เสิร์ฟรักเสิร์ฟบุญคุณจะได้รับผ้ากันเปื้อน3ผืนเพื่อใช้ในภารกิจเราได้ละโอเค
ครับ อ่าฮะ
ข้อ 2 เราต้องช่วยกันขายเมนูพิเศษ
ครับ
โดยให้ลูกค้าจ่ายผ่าน TrueMoney Wallet โดยการสแกน QR Code ครับ
อุ้ยอันนี้ไม่ยากเพราะเดี๋ยวนี้คนก็ใช้
ไม่ยาก
TrueMoney Wallet ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเงินสดเนี่ยไม่ต้องพกเลย
เอ้ยผมชอบอ่ะ ใช่ครับ
นะเราใช้ TrueMoney Wallet จ่าย แล้วไงต่อ
เขาจะมีเวลาให้เรา 1 ชั่วโมงโดยมีเป้าหมายคือต้องทำยอดให้ได้ 2,000 บาทนะครับและนำเงินที่ขายได้ทั้งหมดไปบริจาคมูลนิธิอะไรก็ได้
ครับ เสิร์ฟรักแล้วเราก็ต้องเสิร์ฟบุญด้วย
เสิร์ฟบุญด้วย มีดอกจันมา 3 ดอกห้ามใช้เงินของตัวเองเด็ดขาดไม่ว่าในกรณีใดๆทั้งสิ้น
เฮ้ย เอ้า ปัญหานี่มีอยู่เรื่องเดียวเลยครับพี่ๆครับ
ครับผม
ผมกับปอนเนี่ยทำอาหารไม่เป็นเลย
เราจะมีแขกรับเชิญพิเศษที่มาช่วย
มีเชฟบอกได้ไหมครับว่าเขาคนนี้เป็นใคร
น้องเซนจาก Junior Master Chef ครับ
อ๋อ น้องเซน MasterChef Junior
เอ้ยผมเคยดูอยู่
เดี๋ยวเราไปเดินตามหาน้องเซนดีกว่า เขาน่าจะพร้อมอยู่ที่
ได้ครับ
station การทำอาหารของเราละ
โอเคครับ
ถือไปด้วย
โอเค
เฮ้ย เราเจอ True Shop ว่ะ ปรากฏการณ์ใหม่เพิ่มสุขลูกค้า True มอบวงเงินพิเศษให้คุณกับบริการยืมก่อนคืนทีหลัง
เฮ้ยเขาให้4 เท่าเลยนะพี่
เฮ้ยน่าสนใจนะ นี่ไง
น้องเซนสวัสดีครับ
น้องเซนสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ผมสวัสดีครับ
อันนี้พี่ท็อปแล้วพี่ปอน
พี่ปอนนะครับ
ครับผม
เราเคยเจอกันแล้ว
ได้เจอกันแล้ว
นะสมัยก่อนนะก็ประมาณสัก8
สมัย
ปีที่แล้ว
8 ปีเลยฮะน้องเซนก็อายุ
ใช่ ประมาณ6 ขวบ
6
เดินต้อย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 ไม่เพิ่งเจอปีที่แล้ว
อ๋อปีที่แล้ว
เอา
น้องเซนนี่เขาเป็น Master Chef Junior
ครับผม
คือเก่งมากเรื่องของการทำอาหาร เดี๋ยววันนี้เขาจะมาช่วยเราทำอาหารแล้วก็ขายกันนะครับ
อ๋อ
ครับ
เซนวันนี้เราทำเมนูอะไรดี เพราะว่าพี่ไม่มีความรู้เลยเรื่องนี้
เป็นเมนู frittata ครับผม
ฟริตาตาอ๋อฟริตาตาอย่างเดียวเหรอ
ครับแล้วก็เซนเอามาดัดแปลงผสมกับอาหารญี่ปุ่นครับผมเป็นโอโคโนมิยากิ
อ๋อ
โอโคโนมิยากิ
แสดงว่าจะเป็นฟริตาตาโอโคโนมิยากิ
หรือเรียกง่ายๆว่า
เป็นพิซซ่าญี่ปุ่นฟริตาตาที่มีผ้ากันเปื้อนมาให้ด้วยนี่นะ
โอ้ แต่พี่ตอนนี้มีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งนะ
ครับ
ขาดวัตถุดิบอยู่
อ้าวแล้วทำไมเราไม่ซื้อมา
ทีมงานไม่ซื้อให้
เฮ้ยโถโถ เอางี้มันขาดอะไรเซนบอกพี่มามันขาดอะไร
ขาดเบคอนกับไส้กรอก
ขาดเบคอนกับไส้กรอก
ก็ไปซื้อสิฮะ
ประเด็นคือ TrueMoney Mission Possible ของเราวันนี้นะห้ามใช้เงินของตัวเองด้วย
อ้าว
ทำไงทีนี้ เมื่อกี้เราเดินผ่าน True Shop มาเนี่ยแล้วมันมีเรื่องของไมโครเครดิตอะไรไม่รู้ ให้เขาบอกว่าให้ยืมก่อนคืนทีหลัง เราลองไปยืมตังค์โดยใช้ไมโครเครดิตก่อน เพื่อมาซื้อไส้กรอกกับเบคอน
โอเค
โอเคไหม
ได้ได้ครับ
งั้นเซนรอพี่แป๊บเดียวนะ
ได้ได้
ไปเดินกลับไป True Shop
ปรากฏการณ์ใหม่เพิ่มสุขลูกค้า True
บริการยืมก่อนคืนทีหลัง ดอกเบี้ย 0% เดือนแรกเพียงบัตรประชาชนใบเดียว รู้ผลทันทีที่ True Shop โอเค
อ๋อ
อันนี้แหละ มันคือทางออกของเราแล้ว
ไป
ไป พี่จ๋า
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
จะมาติดต่อเรื่องไอ้ไมโครเครดิตใน TrueMoney Wallet อะครับ คือมันต้องทำยังไงบ้างฮะ หุย message มาแล้ว บอกว่าได้เครดิตมา10,000
เฮ้ย10,000เลยเหรอ
โอ้ยเยอะนะเนี่ย ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับผม
ได้ครับเฮ้ยปอนถ้าอย่างนั้นเราต้องรีบไปซื้อเบคอนกับไส้กรอกแล้วว่ะ
ไปน้องเซนรอละ
นะ 10,000ได้ไส้กรอกสัก100 ชิ้นเบคอนอีก3 กิโลสบายเลย เซนยังคงร่อนกระทะรอพี่
โอ้
โอ้โห
กลับมาแล้วเหรอครับ
ไม่ผิดคำสัญญาจริงๆ
อ๋อ
ตอนนี้เนี่ยพี่ไปได้เครดิตของ TrueMoney Micro Credit มาแล้ว10,000
10,000
เซนอยากจะได้ไส้กรอกกี่ชิ้นกี่ถุงเบคอนกี่โลบอกพี่มาเลย
เอานี่เลยไส้กรอก6เบคอน6
ปอนเดี๋ยวเข้าไปดูแลน้องเซนก่อน
โอ้ยผมถนัดเลยฮะสับสับสับในเรื่องสับสับ
เซนกับปอนรอพี่แป๊บนึงนะ
ได้ครับผม
เดี๋ยวพี่จะไปซื้อที่เซเว่น
ได้ฮะ
โอเค ไปกันฮะ โห คือผมต้องบอกเลยนะว่าบริการ TrueMoney Micro Credit เนี่ยมันช่วยชีวิตผมในวันนี้มากนะฮะ เพราะว่าทางรายการเนี่ยไม่ให้ผมใช้เงินของตัวเองเลย นี่คือบริการยืมก่อนคืนทีหลังนะครับ ซึ่งง่ายมาก ๆ เลยนะฮะสำหรับลูกค้า True H รายเดือนเนี่ยสามารถไปที่ True Shop อย่างที่ผมไปเมื่อกี้นี้เนี่ยมีบัตรประชาชนแค่ใบเดียวนะครับ ก็สามารถอนุมัติได้ภายใน 5 นาที ที่สำคัญก็คือเดือนแรกเนี่ยดอกเบี้ย 0% อีกด้วย ใครที่มีRed Card หรือว่า Black Card ของ True เนี่ยก็จะสามารถได้รับอนุมัติวงเงินสูงสุดถึง 4 เท่าเลยทีเดียว อย่างผมเนี่ยได้มา10,000ในวันนี้นะฮะ ก็ต้องบอกเลยว่าไมโครเครดิตช่วยชีวิตผมเอาไว้นะไป มันลำบากตรงที่ผมก็ลืมพกถุงผ้ามาด้วยเลยได้ไส้กรอกมาแค่4เบคอนอีก3ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าล็อตนี้หมดเดี๋ยวเรากลับไปซื้อใหม่ได้ CP Classic Chicken Frank แล้วก็เบคอน Classic ต้องรีบแล้วล่ะทำงานแข่งกับเวลาเพราะว่า 2,000 บาทนี้เนี่ยเราต้องทำให้ได้ภายใน1ชั่วโมงไม่งั้นเราจะไม่ได้กลับบ้านแต่อีกไม่นานเนี่ยพี่ๆในออฟฟิศเนี่ยเขาน่าจะลงมารับประทานอาหารเย็นกันแล้วน่าใช้ช่วงเวลานี้เนี่ยในการทำยอดให้ได้มากๆ 2,000 บาทนี้เราจะไปบริจาคให้กับมูลนิธิอะไรก็ได้นะซึ่งผมมีในใจอยู่บ้างแล้วล่ะแต่ก็เดี๋ยวไปปรึกษากับน้องปอนแล้วก็น้องเซนก่อนว่าจะไปบริจาคที่ไหนดี
พี่ท็อป
อ่ะเซน มาเซนยืนเตะทีนึงก่อน ไปเข้ายังไง
มาเรามาแบ่งหน้าที่กันนะครับเซนก็จะทำอาหารนะครับ
ครับ
และเดี๋ยวพี่ๆสองคนเนี่ยก็ต้องช่วยฉันหาลูกค้า
คือวันนี้เนี่ยเราต้องหาให้ได้ 2,000 บาท
โอเค
ฟริตาต้าโอโคโนมิยากิ1แผ่นเนี่ยมันแบ่งออกไปกี่ชิ้นฮะ
ถ้าแบ่งเป็น6ก็น่าได้ขาย40ได้
แบ่งเป็น 6 ขายสัก 40 บาทเนาะเราต้องขายได้
ครับผม
50 ชิ้น
ครับ
ภายใน1ชั่วโมง
ภายใน1 ชั่วโมง
ซึ่งเขาจะจับเวลาตอนไหนตอนนี้
ยังนะ
ตอนนี้เหรอ
ตอนนี้เหรอ
ตอนนี้
เฮ้ยโลกเลยโลก
อ่ะมา
จานแรกมาแล้วนะฮะ
อันนี้คือเมนูอะไรครับขอชื่อเมนู
เมนูนี้คือฟริตาตาโอโคโนมิยากิ
ฟริตตาตา เฮ้ย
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 โอโคโนมิยากิเดเซ
ไป
เรามุ่งหน้าเลยเรามุ่งหน้าเลย
เอาเขาสาแปะ
หิวไหมคะ คืออันนี้นะมาจากรายการ TrueMoney Mission Possible ครับกำลังแบบทำอาหารขายเพื่อที่จะเอารายได้เนี่ยไปบริจาคให้กับมูลนิธิครับอันนี้เป็นฟริตาต้าโอโคโนมิยากิเอาไหม40 บาทเองแต่ว่าใช้ TrueMoney Wallet ในการจ่ายใช่ไหมหนูมีใช่ไหม เมื่อกี้น้องพันบอกว่าไหนๆก็จะทำบุญแล้วหนูจัดไป100 บาทเลยขอบคุณมากนะคะ นี่ทานให้อร่อยนะครับนี่พ่อขอบคุณนะครับ เปิดบิลแรกก็100แล้ว
เฮ้ยเรียบร้อยแล้วเหรอพี่ท็อป
100แล้วครับ
งั้นผมต้องไปหาลูกค้าเพิ่มแล้ว
ไปไปไป
ไป อุ้ย
เดินอย่างนี้เขาจะซื้อเปล่าวะ
พี่สวัสดีครับผม
ก็วันนี้เรามาจากรายการ TrueMoney Mission Possible ครับกำลังทำฟริตาต้าโอโคโนมิยากิขาย
ครับ ฟริตตาตา
ให้ได้ 2,000 ใน 1 ชั่วโมง แล้วจะเอาเงินนี้เนี่ยไปบริจาคให้กับมูลนิธิชิ้นละ
นาทีนะ
40 บาทเท่านั้นเอง
ชิ้นละ 40 บาทครับ
ได้ครับโอ้ขอบคุณนะครับ
อ๋อโอ้ยขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับเสิร์ฟรักเสิร์ฟบุญ
เสิร์ฟรักเสิร์ฟบุญ
เดี๋ยวเราลองตามหาพี่ๆที่เขากำลังเหมือนแบบตัดสินใจว่าวันนี้จะกินอะไรดีดีกว่า
โอเค
นะฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่กับปอนเนี่ยมาจากรายการ TrueMoney Mission Possible ทำโอโคโนมิยากิฟริตาต้าเนี่ยขายชิ้นละ 40 บาท เพื่อที่จะนำเงินไปทำบุญกับมูลนิธิที่อยู่ในเครือของ TrueMoney Wallet
สนใจไหมครับผม
ชิ้นละ 40 บาท
เอาไหมครับ อยากได้ไหมฮะ
คนเดินผ่านไปมาทำอะไรกันอ่ะ
<laughs> ขอบคุณมากนะครับ
ภารกิจของเราก็ใกล้เสร็จสิ้นแล้วนะน้องปอนนะ
ใกล้สมบูรณ์แล้วครับ
2 ถาดสุดท้ายนะครับแต่ว่าเมื่อกี้ พี่ๆทีมงานหลายคนเลยนะ
บ่นหิว
บ่นหิวแล้วก็อยากจะทำบุญบ้างนะเพราะฉะนั้นถาดนี้แล้วก็อีก2ถาดเนี่ยจะต้องมีให้พี่ทีมงานบ้างสแกนเลย
บ่นหิว เออ
นี่อ่ะ เฮ้ยสแกน400ดูไหม400ของจริงนะนี่ confirm ไปเลยเฮ้ย
โอ้โห หล่อแล้วยังใจบุญอีกครับพิธีกรคนนี้
เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นของผมละ
เดี๋ยวห่อกลับบ้านบอกน้องเซน นี่มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยตาใครตาใคร
สองถาดสุดท้าย ได้โอ้โห ถาดละ3
สวัสดีค่ะเรากำลังขายฟริตตาต้าโอโคโนมิยากิจานละ40 บาทเท่านั้นเองแต่ว่าน้องลิลลี่อยากทำบุญเท่าไหร่ก็ได้เราเหมาไปเลยไหม5
อ่าฮะ
จานนี้ ไม่มีทางเลือก
ฝืนมาก
โอเค5 จานนี้5 4 20 20,000 บาทค่ะลิลลี่
5 จานนี้ 5 4
นะลิลลี่อ่ะกะรวยกันไปเลย แต่ว่าลิลลี่เราต้องสแกนด้วย
ใช่ครับ
TrueMoney Wallet นะครับผมมีใช่ไหมคะ
นั่นนี่มีหรือเปล่าครับ
โอเค
มีใช่ไหมครับอ่ะงั้น
งั้นเดี๋ยวลิลลี่นั่งตรงนี้ไหมนะฮะ
นั่งเลยครับนั่งเลยฮะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย และในวันนี้นะครับถึงแม้ว่าจะเกินเวลา1ชั่วโมงมาแป๊บหนึ่ง
แป๊บเดียวครับ
ได้ยอดบริจาคนะฮะ 2,031.10 บาท
เย้
นะครับผม แต่วันนี้เราก็ทำได้ตามเป้าหมายนะครับซึ่งก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่มาร่วมทำกิจกรรมร่วมทำบุญกับเรานะครับแล้ววันนี้ที่ขาดไม่ได้เลยคือน้องเซนนะฮะ Master Chef Junior คนนี้ซึ่งหลังขดหลังแข็งนะทำไป 3-4 ถาดเลยขอบคุณน้องเซนมากนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับผม
เอาไปสิเซน เซนอ่ะบ๊ายบาย โอเคน้องเซนไปแล้วทีนี้
โอเค เสร็จไปแล้ว
เรามาเลือกมูลนิธิที่จะบริจาคกัน
ได้ครับ
มูลนิธิพิทักษ์ดวงตาเพื่อประชาชนความดีของมันคือเราสามารถบริจาคในแอป TrueMoney Wallet ได้เลย
โดยตรงเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ไม่ต้องเดินไปตามบูธตามอะไรคือบริจาคในแอปนี้ได้เลยนะครับผมมูลนิธิพิทักษ์ดวงตาประชาชนนะครับผม
ครับผม
2,031 บาทอ่ะยืนยันการทำรายการนะครับเราจะบริจาคให้กับมูลนิธิพิทักษ์ดวงตาประชาชน
ครับผม
2,031 บาทนะครับผม ก็ขออนุโมทนาบุญนะครับกับทุกคนด้วยแล้วก็กับเพื่อนๆนะครับที่มาทำบุญกับเราในวันนี้ครับ
โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณ TrueMoney Micro Credit มากๆเลยนะครับเพราะว่าถ้าขาดมันไปเนี่ยเราก็จะไม่สามารถบรรลุลุล่วงในภารกิจของเราได้เลยนะฮะ
ฝากไว้ตรงนี้เลยเป็นบริการยืมก่อนคืนทีหลังนะฮะทุกคนเนี่ยก็สามารถ ไปที่ True Shop นะ
ครับ
เอาบัตรประชาชนไป1ใบนะ
ใบเดียว
ใช่นะฮะใบเดียวแล้วก็รอเงินอนุมัติได้ภายใน5นาที
แล้วก็อย่าลืมโหลดกันนะครับแอปพลิเคชัน TrueMoney Wallet นะครับที่สามารถใช้ได้ทุกเบอร์ทุกค่ายทุกเครือเลยนะครับผม
เพิ่มความสะดวกจริง ๆ นะสำหรับวันนี้นะครับ TrueMoney Mission Possible นะครับ EP ที่ 6 ของเราหมดเวลาลงแล้ว
ครับผม
อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะครับ แล้วก็กด subscribe ทุก ๆ ช่องทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือว่า Facebook ของ TrueMoney
ครับผม
โดยเฉพาะอย่าลืมดู EP นี้กันเยอะนะฮะ EP 6 ของเรา ผมท็อป ณภัทร โชคจินดาชัยนะฮะ
และผมปอนด์ พลวิชญ์นะครับผม
ทั้งสองคนนี้ต้องขอลาไปก่อน
ครับผม
นะครับผมแล้วก็จะใช้ TrueMoney Wallet เนี่ยเดินสแกนทั่วดู True Digital Park ไปเลย ไปนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
และใน episode หน้ามาคอยดูกันว่าอินฟลูเอนเซอร์คนไหนจะได้ทำภารกิจและภารกิจนั้นจะเป็นอะไร ห้ามพลาดกับรายการ TrueMoney Mission Possible ภารกิจนี้ต้องรอด